สวัสดีครับทุกคนผมแม็ก The Game Room และวันนี้ผมก็จะมาต่อกับซีรีส์เนื้อเรื่องการ์ดในเกม Legends of Runeterra เกมการ์ดใหม่ล่าสุดจาก Riot Game โดยเนื้อเรื่องของเกมนี้ก็จะยึดอยู่กับจักรวาลเนื้อเรื่องหลักของ League of Legends และทาง Riot เนี่ยก็ยังบอกแล้วอีกด้วยว่าเนื้อเรื่องทุกอย่างใน LOR เนี่ยถือว่าเป็นเนื้อเรื่องที่ canon หรือว่า Official เพราะอย่างนั้นก็เลยเกิดซีรีส์นี้ขึ้น และ Legion ที่เราจะมาพูดถึงในวิดีโอนี้ก็คือดินแดนป่าเถื่อนอันหนาวเย็น อารยธรรมแรกที่ได้พบกับความน่ากลัวของ The Watcher ดินแดนแห่ง Demigod และ Iceborn ผู้ทรงพลัง Freljord Freljord นั้นเป็นดินแดนเยือกแข็งทางเหนือของทวีปวาโลแรนดินแดนแห่งฤดูหนาวอันไร้ที่สิ้นสุด ภูเขาหิมะ แล้วก็ลำธารน้ำแข็งอันใหญ่โต ว่ากันว่าที่ดินแดนของ Freljord มีลักษณะภูมิศาสตร์อย่างเช่นในปัจจุบัน เป็นเพราะว่าฝีมือของตัวตนเก่าแก่ที่แสนทรงพลัง นามว่าออน พี่ใหญ่ของเหล่า Demigod เมื่อตอนที่เขาเกิดมานั้น ออนหงุดหงิดและต้องการหาคู่ต่อสู้ที่สมน้ำสมเนื้อ เขาเลยท้าผืนพิภพให้มาสู้กันกับเขา เขาหม่งพื้นราบกลายเป็นภูเขา ทุบปฐพีจนแยกกลายเป็นเหวใหญ่ และหลังจากนั้นพี่ใหญ่แห่ง Demigod ก็สร้างบ้านให้กับตัวเอง แต่แอนิเวีย เทพเจ้าฟีนิกซ์เยือกแข็ง ผู้เป็นน้องสาวของเขากลับไม่พอใจ ที่ออนนำต้นไม้ต้นโปรดของเธอไปทำเป็นบ้าน เธอจึงใช้ขนของเธอจักจี้ออนที่กำลังหลับอยู่ทำให้เขาจามออกมาเป็นเปลวไฟซึ่งทำให้บ้านหลังมโหฬารของเขามอดไหม้จนกลายเป็นจุณ ว่ากันว่าจนกระทั่งถึงทุกวันนี้แอนิเวียก็ยังคงไม่กล้าบอกความจริงกับออนถึงเรื่องในวันนั้น หลังจากนั้นออนได้ทำการสร้างบ้านใหม่ด้วยแร่ เขาทุบสร้างจนกระทั่งภูเขาสีดำลูกใหญ่ปรากฏขึ้นต่อหน้า ด้านในของมันคือโรงหลอมเหล็กขนาดใหญ่ที่ได้รับความร้อนมาจากเปลวไฟปฐมภูมิ แต่มันร้อนแรงจนแม้แต่ออนยังทนไม่ไหว เขาจึงขุดช่องให้น้ำจากทะเลไหลมาเพื่อลดความร้อน ว่ากันว่าระดับน้ำในท้องทะเลลดลงไปหลายนิ้วในวันนั้น ไอน้ำที่เกิดจากความร้อนของโรงหลอมและน้ำทะเล พุ่งครอบคลุมผืนฟ้าและกลายเป็นหิมะ ที่ปกคลุมดินแดนเป็นเวลาหลายร้อยปี เป็นเหตุผลว่าทำไม Freljord ในปัจจุบัน จึงเป็นดินแดนของหิมะและหุบเขาสูงใหญ่ เวลาต่อมาเมื่อดินแดนแห่งนั้นถูกเรียกขานว่า Freljord เหล่าผู้คนในดินแดนแห่งนั้นก็ถูกเยี่ยมเยือน โดยตัวตนต่างมิตินามว่า The Watcher ที่มอบพลังให้กับเหล่าคนเถื่อนในดินแดนทำให้พวกเขามีพลังที่สามารถควบคุมน้ำแข็งและความหนาวเย็นได้อย่างตามใจนึก เปลี่ยนพวกเขาให้กลายเป็นเผ่าพันธุ์ใหม่ที่มีนามว่า Iceborn และทำให้พวกเขาสามารถใช้อาวุธพิเศษทรงพลังนามว่า True Ice ซึ่งทำให้พวกเขาสามารถพิชิตดินแดนต่างๆ และขยายอาณาเขตของพวกเขาออกไปกว้างไกล ซึ่งความสามารถในการควบคุมความหนาวเย็นนี้ก็ออกมาเป็นเอฟเฟกต์เฉพาะของการ์ดใน Legion Freljord นั่นก็คือ Frostbite ที่จะทำการลดพลังโจมตีของการ์ดอื่น ให้กลายเป็นศูนย์ต่อหน้าความหนาวเหน็บนี้ แต่ความเกรียงไกรของเหล่า Iceborn ก็ต้องจบลง เมื่อเหล่า Iceborn ทำการกบฏต่อเหล่า Watcher ผู้เป็นนาย และโยนพวกเขาลงไปใน Hallowing Abyss และผนึกความน่าสะพรึงกลัวจากต่างมิตินี้ไว้ ใต้น้ำแข็งที่ทำจาก True Ice แต่ถึงจะถูกปิดผนึกไป ร่องรอยของเหล่า Watcher ก็ไม่สามารถถูกลบให้หมดไปจากแผ่นดินของ Freljord ทั้งเหล่า Balestrider สัตว์ลึกลับที่แสนทรงพลัง ที่ว่ากันว่ามีความเกี่ยวข้องโดยตรงกับเหล่า Watcher และพวกเหล่า Watcher ที่ถูกปิดผนึกเอง ก็เฝ้ารอวันที่ True Ice จะละลายหายไป และออกมากลืนกินทุกอย่างบนรูนเทอร่าอีกครั้ง ในปัจจุบันเผ่าใน Freljord ถูกแบ่งออกเป็น สาม ฝ่ายใหญ่ๆ ซึ่งต่อสู้กันเพื่อแย่งชิงการควบคุม Freljord โดยเผ่าแรกก็คืออวาโรซัน เหล่าอวาโรซันนำโดยแอชผู้เป็น War Mother ที่เหล่าผู้คนเนี่ยเชื่อกันว่าเป็นอวาโรซาหนึ่งใน Three Sisters Iceborn ในตำนาน ผู้เป็นคนปิดผนึกเหล่า Watcher เมื่อครั้งอดีตกาลกลับชาติมาเกิด ในขณะที่เผ่าอื่นๆทำสงครามอย่างไม่หยุดยั้งแอชต้องการที่จะรวม Freljord เป็นหนึ่งเดียวผ่านวิธีการทางการทูต ซึ่งผู้คนในเผ่าอวาโรซันนั้น ส่วนใหญ่แล้วจะรักสงบและไม่ชอบการต่อสู้ พวกเขาจะไม่ปล้นสะดมเผ่าอื่นๆ แต่เลือกที่จะปลูกพืชพันธุ์ทางการเกษตรเพื่อเลี้ยงดูคนในเผ่าแทน ซึ่งวิถีของเหล่าอวาโรซันนั้น ถือว่าก้าวหน้ามากเมื่อเทียบกับเผ่าอื่นๆในผืนแผ่นดินอันป่าเถื่อนนี้ โดยแอชผู้ซึ่งเป็นผู้นำเนี่ยก็เป็น Iceborn ที่แข็งแกร่ง แล้วก็ยังมีธนู True Ice ที่เชื่อกันว่าเป็นธนูของอวาโรซาไว้ในครอบครองอีกด้วย และถึงแม้เผ่าอวาโรซันจะไม่นิยมความรุนแรง แต่พวกเขาก็ยังมีกองทัพที่แข็งแกร่ง และแอชเองก็ยังมีพันธมิตรที่ทรงพลังอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นทรินเมียร์ราชาคนเถื่อน ผู้ซึ่งเธอเนี่ยแต่งงานด้วยแล้วก็กลายมาเป็น Bloodsworn คู่ครองเพียงหนึ่งเดียวของเธอ บรอม ชายผู้เป็นตำนานของ Freljord ความโด่งดังของเขานั้น ยากที่จะมีใครเทียบได้ เรื่องราวของเขาจุดประกายผู้คนทั้ง Freljord แล้วว่ากันว่าโล่อันยักษ์ของเขานั้น เป็นประตูวิเศษที่อ่อน เป็นคนสร้างเองกับมือ แม้แต่ตัวตนระดับ demigod อย่างฟินิกซ์เยือกแข็งแอนิเวีย ก็ยังสนับสนุนการรวม Freljord เป็นหนึ่งเดียวของแอช ต่อมาก็คือ Winter's Claw เผ่าที่แสนดุร้าย ซึ่งนำโดยเซจวานี Iceborn ที่แสนทรงพลัง ที่ว่ากันว่าเป็นเซริลดาหนึ่งใน Three Sister กลับชาติมาเกิด เธอต้องการที่จะพิชิต Freljord ด้วยกำลังอย่างที่ไม่มีใครต้านทานได้ ในสายตาของเธอนั้น Freljord เป็นสถานที่ที่ผู้แข็งแกร่งอย่างแท้จริงเท่านั้น จะสามารถมีชีวิตรอดและรุ่งเรืองได้เหล่า Winter's Claw คือชาว Freljord ที่ยึดถือในประเพณีเก่าแก่ ไม่ว่าจะเป็นการทำสงครามเพื่อแย่งชิง และดูถูกการปลูกพืชพันธุ์ของชาวอวาโรซัน โดยมองว่ามันเป็นการกระทำของคนที่อ่อนแอ พวกเขามีถิ่นฐานอยู่ที่ส่วนเหนือของ Freljord และจะทำการออกปล้นมาทางใต้ และจะทำการออกปล้นมาทางใต้ ซึ่งเป็นพื้นที่ของพวกอวาโรซัน เพื่อแย่งชิงเสบียงมากักเก็บไว้ใช้ในฤดูหนาว โดยเซจวนี่ผู้ซึ่งเป็น War Mother ของเผ่านี้ นอกจากจะมีอาวุธลูกตุ้มที่เป็น True Ice แล้ว เธอยังมีเจ้าบริสโตลหมูป่าดรูวาสขนาดใหญ่ ที่เธอเนี่ยช่วยมาจากน้ำมือของชาวนอกซัส เธอเคยเป็นเพื่อนสมัยเด็กของแอชมาก่อน แต่ในตอนนี้เธอสาบานว่าจะทำลายเผ่าของอดีตเพื่อนคนนี้ให้สิ้นซาก ซึ่งนอกจากกองทัพที่ดุร้ายของเธอแล้วเนี่ย เซโจนี่ยังมีพันธมิตรเป็นเหล่าเออร์ไซซึ่งเป็นกลุ่มของพวก Spirit Walker ที่สามารถเปลี่ยนร่างเป็นสัตว์ต่างๆ และดึงพลังของพวกมันมาใช้ในการต่อสู้ พวกเขาเนี่ยรับใช้โวลิแบร์ demigod ผู้แสนดุร้ายของ Freljord และสุดท้ายก็คือเผ่าฟรอสการ์ดผู้แสนลึกลับ พวกเขาเป็นผู้ที่ศรัทธาในแม่มดน้ำแข็งลิซานดรา ซึ่งความศรัทธาของพวกเขานั้นเข้มข้น จนถูกมองว่าเหมือนเป็นลัทธิมากกว่าที่จะเป็นเผ่า พวกเขาแยกตัวจากเผ่าอื่นๆใน Freljord โดยมีศูนย์กลางอยู่ที่ Frostguard Citadel ซึ่งตั้งอยู่ใกล้กับสะพาน Hallowing Abyss ความจริงที่ไม่มีใครรู้ก็คือลิซันดราเนี่ยเป็นหนึ่งใน Three Sister ในตำนานของ Freljord เธอได้รับพลังจาก The Watcher ทำให้เป็นอมตะ และหลังจากที่เธอทำการทรยศและสังหารพี่น้องอีกสองคน ไปพร้อมกับการแช่แข็ง The Watcher เอาไว้ใต้ Hallowing Abyss เธอก็คอยควบคุม Freljord จากเบื้องหลัง ปลอมแปลงตัวตน ซ่อนตัวและสังหารทุกคนที่เธอคิดว่าจะมาขัดขวางแผนการของเธอ และยังคอยปั่นหัวให้ทั้งแอชและเซจวนี่ต่อสู้กัน เพื่อที่เธอเนี่ยจะได้มีช่องว่างในการวางแผนต่อไป เหล่า Frost Priest ของเธอนั้นทำหน้าที่เป็นตัวแทนในการเผยแพร่คำสอน และก็ส่งข้อมูลของเผ่าต่างๆ กลับมายังนายหญิงของพวกเขา แม้แต่ทรันโด ราชาแห่งพวกโทรลน้ำแข็ง ก็ยังเข้าร่วมกับ Frostguard ของเธอ โอเค ทีนี้เรามาดูพวกการ์ดที่เป็นสัตว์ของ Freljord กันบ้าง เพราะว่ามีเยอะมากเลยทีเดียว ตัวแรกก็คือดรูวาสหมูป่าสงครามของชาว Freljord พวกมันเนี่ยมีขนหนาที่สามารถทนทานความหนาวเหน็บได้อย่างดี นอกจากนั้นดรูวาสที่โตเต็มวัยยังสามารถต่อกรกับ Iceborn ได้เลย ยิ่งไปกว่านั้นพวกมันยังทนทานความหนาวเย็นของ True Ice ได้อีกด้วย ดูจากเจ้าบริโซหมูป่าดรูวาสของเซจวนี่ มันเนี่ยมี True Ice ประดับอยู่ทั่วตัวทำให้สามารถใช้เวทมนต์น้ำแข็งได้ในปริมาณหนึ่ง ต่อไปก็คือเอลนุก เอลนุกเป็นสัตว์คล้ายควายที่มีขนปกคลุมหนาทั่วตัว ซึ่งมีถิ่นที่อยู่เฉพาะอยู่ใน Freljord เท่านั้น ขนของพวกมันเป็นสิ่งหลักที่ชาว Freljord สวมใส่ และเนื้อของมันก็ยังเป็นอาหารได้อีกด้วย เนื่องจากความมีประโยชน์รอบด้านของมันนั้นทำให้ตัวเอลนุกถูกใช้แทนค่าเงินในการแลกเปลี่ยนของหลาย ๆ เผ่า ต่อมาก็คือพวกหมาป่าใน Freljord ซึ่งรูปร่างภายนอกของมันเนี่ยก็คล้ายๆกับหมาป่าทั่วไป ยกเว้นแต่ Rimfang Wolf ซึ่งว่ากันว่าขนที่มีสีขาวของพวกมันนั้น ถูกเยือกแข็งด้วยฤดูหนาวอันไร้ที่สิ้นสุดของ Freljord และดวงตาของมันก็เรืองแสงสีฟ้า ซึ่งบ่งบอกว่ามันน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับเวทมนต์น้ำแข็ง และตัวต่อมาก็คือ Wild Claws สัตว์กินเนื้อลักษณะคล้ายแมวขนาดใหญ่ ซึ่งลักษณะเด่นของมันก็คือมีขาหน้าสองคู่ ว่ากันว่า Wild Claws ตัวจ่าฝูงนั้นมีกำลังเท่ากับม้าศึก และมีความโหดร้ายที่ยากจะเทียบได้ ต่อมาก็คือพวกเยติ เผ่าของพวกเยตินั้นเคยเป็นผู้สรรสร้างอารยธรรมชั้นสูงในอดีต พวกเขาเคยเป็นเผ่าพันธุ์ที่รักสงบ ทั้งฉลาดและก็มีปัญญาเฉียบแหลม แต่เมื่อลิซันดราทำการปลดปล่อยพลังเวทของเธอ เพื่อทำลายอารยธรรมของเหล่าเยติ และแย่งเวทมนต์ของพวกเขามาเป็นของตัวเอง เหล่าเยติก็เริ่มล่วงหล่นสู่ความป่าเถื่อน สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดก็คือโปโร มาสคอตประจำจักรวาลของรูนเทอร่า ว่ากันว่าโปโรเนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตเวทมนต์ที่มีต้นกำเนิดมาจาก Halloween Abyss โปโรนั้นมีความสัตย์จริง กล้าหาญและไร้เดียงสารวมกันอยู่เท่าๆกันในตัวของมัน ขนของพวกมันมีสีฟ้าอ่อนราวกับหิมะของ Freljord และว่ากันว่าที่ส่วนพุงของมันมีรูปหัวใจเนี่ยก็เพราะว่าโปโรถูกสร้างขึ้นจากความรัก เขาของโปโรจะยกขึ้นเมื่อตื่นเต้น และห้อยลงเมื่อมันกลัว และการที่มันต้องแลบลิ้นอยู่ตลอดเวลา นั่นเป็นเพราะว่าอุณหภูมิในตัวของมันนั้นอุ่นมากๆ ทำให้มันเนี่ยสามารถมีชีวิตรอดได้ในที่หนาวเหน็บอย่าง Halloween Abyss ได้ บางคนเนี่ยเชื่อว่าโปโรเนี่ยเป็นอมตะและไม่สามารถถูกทำลายล้างได้ ของโปรดของพวกมันเนี่ยก็คือโปโรสแน็คซึ่งมีส่วนผสมของคริสตัลน้ำแข็งจาก Freljord และนั่นแหละครับก็คือวิดีโอแนะนำเนื้อเรื่องการ์ดของ Freljord ซึ่งสำหรับใครเนี่ยที่อยากรู้เรื่องเกี่ยวกับเนื้อเรื่องในจักรวาลของ Runeterra เพิ่ม ก็สามารถเข้าไปดูใน playlist LOL Explore หรือ LOL Stories ของช่องเราได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ Subscribe Bell เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยสำหรับวันนี้ผม Mac The Game Room ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใน Legends of Runeterra ครับ โอซือ